จุกไม่เจ็บ ริกไม่ริกริกไม่ริกไม่ดุกไม่ดิกไม่ริกสักยกยกสองยกสามยกสี่ยกเราไปแข่งนกแต่ได้เคยกาย รายการละสุดเจ้าสี่ยก มีนกละหัวจุกมากมายส่งเสียงสำเนียงขับขานละดอกซาพยางละมีรายการใหญ่
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่สนามพูนศรีนะครับปทุมธานี เพราะวันนี้เป็นการแข่งขันนะครับ นกกรงหัวจุก การกุศลนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆสมาชิก มาร่วมกันแข่งขันณสนามพูนศรีกันมากมายเลยนะครับ สำหรับสถานที่จัดการแข่งขันนะครับ สวยงามมากครับ เป็นสนามหญ้าเขียวขจีครับ
เดี๋ยวมันเข้ากล้องแล้ว ครับ วันนี้งานใหญ่เอานกมาทั้งทีมเลยครับ เอานกมาเยอะ โยงเดียวโยงเดียว โยงเดียวเขาเอาขึ้นทีละคู่นะพี่นะ นี่เขาขึ้นทีละคู่โยงเดียว
ครับ สำหรับตอนนี้นะครับนกโยงเดี่ยวเต็มมาแล้วนะครับพร้อมจะเริ่มทำการแข่งขันแล้วนะครับเป็นรายการแรก สำหรับงานกุศลในวันนี้ครับ ครับสำหรับนกโยงเดี่ยวนะครับวันนี้ลงแข่งขันทั้งหมดสี่สิบหกนกนะครับ เดี๋ยวสักพักเราก็จะรู้ว่า ใครจะมีชัยในการแข่งขัน นกโยงเดี่ยวครับสนามนี้ นกโยงเดี่ยวก็ค่อนข้างจะมีระเบียบดีนะครับ เรียงลำดับก่อนจะขึ้นทำการแข่งขันทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาชมกัน
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราพาท่านมาที่สนามพูนศรีนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับด้านหลังผมนี่นะครับที่อยู่ๆตรงนี้ไม่ได้เชียร์มวยนะฮะตอนนี้จะเป็นการแข่งขันโยงเดี่ยวนะครับถือว่าเป็นรายการการกุศลนะครับของสนามนี้ครับสนามนี้นี่ถือว่าเป็นสนามปราบเซียนนะครับแต่ พี่น้องพ้องเพื่อนนะครับที่มา วันนี้ก็คือคนที่รักในเรื่องของนกทั้งนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมาทำบุญกุศลด้วยกันครับ สปอนเซอร์หลักของเราครับวันนี้ก็คือ พี่ไก่นะครับบานาน่านะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาถึงนะครับแล้วก็ เสื้อสีฟ้าฟ้าอย่างนี้ไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะเป็นเป็นอะไรนะฮะเป็นกรรมการนะครับเป็นกรรมการเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วกรรมการที่นี่บอกว่าซื่อตรงมากครับนี่คนนี้ครับนี่ชื่ออะไรนะฮะ
โจ้ครับ
โจ้นะฮะพี่โจ้นะครับหัวหน้ากรรมการนะครับข้างหลังไม่มีไม่มีบัตรประชาชนมีคำคำว่ากรรมการนะครับเบอร์สิบแปดนี่ประตูแล้วนะครับแล้วก็ผู้จัดข้างหลังนี่ ต้องบอกว่าเป็นสนามที่สำคัญนะครับแล้วก็มีเป็นจุดใจกลางจุดหนึ่งนะครับที่ เราเราสามารถที่จะมาได้ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะครับปทุมธานีนะครับนนทบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงครับก็จะแห่แหนมาที่นี่นะครับที่จอดรถสะดวกสบายครับอาหารการกินเยอะนะครับโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์นะครับบานาน่าครับเดี๋ยวตามไปดูครับว่ามีรายการนี้จะมีนกเซียนขนาดไหนครับตามผมมาครับ ครับตอนนี้เราพามาอีกมุมหนึ่งของสนามพูนศรีนะครับด้านหลังผมนี่มีบุคคลสำคัญอยู่ สองสาม ท่านด้วยกันนะครับ แล้วเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของท่านครับว่าเป็นใครบ้างครับเรียนเชิญครับ เอ้าพี่เต๋พี่เต๋พี่เต๋พี่นาวเต๋ โอ้นี่ครับด้านด้านซ้ายมือผมนี่พี่ตีนะครับศักดิ์สยามนะครับด้านขวาผมนี่พี่นาดินแดงวันนี้มาแจกลิกใช่ไหมครับ
พี่นันพี่นันครับ
อ๋อพี่นันใช่ไหมแล้วน้านี่เป็นใคร
น้านี้นะพระรามเก้า
อ๋อนั่นพลัง เดี๋ยวพี่พี่นัน
ครับ
พี่นันมาแจกลิกใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาตังค์มาเท่าไหร่วันนี้ฮะ
โอ้เยอะครับ
เป็นเป็นงานการกุศลใช่ไหมงานนี้
ครับผม
เป็นงานกุศลอ่าลิกเฉพาะรอบชิง
ครับผม
ลิก ครั้งละ
หนึ่งพัน
หนึ่งพันบาทแล้วงานนี้การกุศลนี่เอาเงินไปไหนฮะ
ครับผม เอ่อ
ไม่รู้
ผมก็ยังไม่รู้เลย
อ๋อก็ก็หลอกมาเปล่าวะเนี่ย อ้าวด้านซ้ายมือผมครับ
ครับ
พี่ตีฮะ
ครับผม
ก่อนก่อนแยกจะสัมภาษณ์นู่นนั่นนี่นั่นฮะทำไมมาคนเดียวครับวันนี้
เอ่อโสดครับผม
ดูดูพี่ พี่ซูมมาที่หน้าดูดูทรงผมฮะ
อย่ายิ้มนี่
ทรงผม ทรงผม
อันไหน
นะฮะ
ตากล้องยิ้มใหญ่
ทำไมนึกยังไงฮะถึงถึงถึงตัดทรงทรงนี้
เวลายังเปลี่ยนได้
เวลาเปลี่ยนได้
บุคลิกก็เปลี่ยนได
เปลี่ยนได้ใจ
้ นะหน้าที่การงานก็เปลี่ยนได้
ใจ
ใจก็เปลี่ยนได้ แต่ต้องไปทางที่ดีไปทางที่ดีอ่า
ผมผมถามยังตะกี้ผมเห็น
ไปทางที่ด
ผมเห็นพี่แบกกองไปนะผมมองพี่แล้วแต่ผมคิดว่าไม่ใช่พี่
ี อ่า
เออเอ๊ะมันใช่พี่ตีหรือเปล่ามาตะกี้นี่ยังไม่รู้ด้วยเพราะพี่นันอยู่ข้างๆพอมาพี่นี่พี่ดูดีมาก
ดูดีใช่ไหม
นะดูดีมากพี่
เอาเท่าไหร่ดี
อ่าอ่าห้าร้อยสะดอกเคราะห์
ห้าร้อยอะเท่าไหร่
เนี่ยสนามนี้เป็นแบบนี้พี่ๆน้องๆกันนี่เป็นบุคคลที่ผมเคารพรักทั้งคู่นะฮะเดี๋ยวเรามาถามหลังไมค์ก่อนนะครับหลังไมค์ก่อนแล้วมาเจออีกทีครับสวัสดีครับผม โอ้ฮาเลยอ้าวจริงเหรอ
ครับ
อ๋อ
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่นะครับ
เขาคุยไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ที่นครสวรรค์นู่น
ก็คือการแข่งขัน โยงเดี่ยวนะครับ
ทีนี้
ทีนี้ไอ้จ้อยตั้งนั่งด้วยกันเจ็ดสิบ ใกล้ต่อต้นว่าแล้ว
ไม่มันมัน
ต้อง
ครับสำหรับ รายการที่สองนะครับ เป็นการแข่งขันนกปากเปียกนะครับสี่ขันรวมดอกครับ รายการนกยงเดี่ยวได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวได้รับชมกัน
ไอดีใช้ดังต้องบานาน่าเท่านั้น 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 ครับสวัสดีครับตอนนี้เป็นนัดชิงนะครับของนับดอกแล้วผมจะพาไปพบคนเด่นคนดังคนหนึ่งนะครับหน้าตาหล่อเหลานะครับอายุประมาณน่าจะเกินไม่เกินยี่สิบสองนะเกินยี่สิบสองนะผมขาวไม่ใช่ผมดำดอกไปครับเขาชื่อว่าป๋าใบครับครับป๋าใบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงครับวันนี้มาเป็นไงบ้าง
โอเคครับผมวันนี้ก็โอเคครับ
โอเคไหม
ครับผม
อ่าวันนี้มากี่นกครับ
มาแปดนกสิบนกครับ
แปดนก สิบนกได้ทุกรางวัล
ไม่ได้เลยได้สองนก
ใช่ไหมมาสนุกสนานพูดง่ายๆลงลงแรกเลยคือยงเดียว
สนุกโอเคครับผมสนุก ครับผมยงเด็กได้ดอกได้หนึ่งตัว
ยงเดียว ดอกดอก อย่าบอกสิเออหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ครับผม
หนึ่งตัวแล้วก็มาปากเปียก
ครับ ปากเปียกสลบหมด
สลบมาเลย
ครับผม
สี่นก
ครับผม
แล้วก็มาตรงนี้
นับดอกสี่นกเข้าสองนกครับ
สี่นก เข้าสองนก
ครับผม
ตอนนี้เข้าชิงแล้ว
ครับผม
ประสบความสำเร็จแน่นอน
รอรอเวลาประสบความสำเร็จ
อ่า อ่า
เยี่ยม
เยี่ยมเลยไอ้ที่หน้าแดงๆนี่เป็นเพราะอะไรฮะ
ครับผม
แดดแดดแดด
ไม่ไม่แดดแดดแดดเนี่ยเนี่ยนี่ยีเอ้ยยีก็
แดดแดด แดดนมแดดนม แดดแดดนมอันนี้อันนี้เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ยี ยีรุ่นเดียวกัน
ไม่ใช่รุ่นพี่
เออไม่เป็นไรรุ่นเดียวกันยี่เซนโอเคครับผม
เห็นไหมครับ มาสนามนกนะอายุจะเด็กจะโต
ผมบังผมบังเสิร์ตสหมิตร
จะอาวุโสอะไรนะ
ครับ นี่สหมิตร
บังเสิร์ตสหมิตร
บังเสิร์ตสหมิตร
ครับ
อ่า
แล้วนี่อยู่สะพานใหม่ไปเจอได้ไงฮะ
ผม
โอ้สนิทกันสนิทกันนับถือนับถือ
อ้าวโหยไม่โลกมันกลม
นับถือเลย
โลกมันกลม
วงการนกเราพี่น้องกันหมด
โอเคครับ
นะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าป๋าใบนี่เพิ่งจะเข้าในวงการ
ถูกต้องครับ
เข้ามาตอน
สอง
อายุยังยี่สิบสองยี่สิบสาม
สอง เอ้ยใช่ไม่ใช่สองปีเอง
อ่า สองปีเองแต่ได้ข่าวว่าคือกระแสดังมากแถวสะพานใหม่
ครับผม โอเคโอเคครับผมยอมรับเขายอมรับครับ
นะสะพานใหม่ เขายอมรับใช่ไหมเพราะว่าเป็นคนใจถึง
ครับผม ถูกต้อง
เลี้ยงอย่างเดียว
ถูกต้อง
มีป๋าใบที่ไหนต้องมีลีโอที่นั่น
ครับ ถูก ถูกถูก
ใช่แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถูกคือถูกผิดคือผิดไม่เอาครับ
ใช่ไหม วันนี้พาลูกสมุนมากี่คนครับ
โอ้โหมามากเลยครับหลายหลายคนครับ
ข้างหลังนี่ ข้างหลังหมดเลย
งานการกุศล
สี่ห้าหกคน
ช่วย
มาไปทุกงาน
ครับอย่างยี่เสิร์ตมาช่วยงานกุศลผมก็มาช่วยงานกุศลครับครับผม
ครับครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าวันที่เก้า
วันที่เก้าวันเกิดผม
เดือนหน้า
ครับผมเก้าพฤศจิกา
อายุ อายุครบ
อายุแค่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบแปด
อายุครบครับพี่กิตไปไหม
ครับเรียนเชิญครับ
ไปไหม อ่าอ่าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรียนเชิญครับผม
วันที่เก้าที่แถวไหนฮะ
ครับผม ที่บ้านผมในซอยพหลห้าสองซอยแยกสองซอยสี่
พหลห้าสองแยกสอง
ซอยสองครับ
ซอยสอง
ซอยสี่ครับผม
แยกสี่มีอะไรโคเลยนะ
ครับ เออไม่มีไม่มี
โคโยตี้
ไม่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 ธรรมะธรรมโม
ไม่มี ครับผม
ออกภาษาแล้วนะ
เอาละแค่เรากินกันเฮฮากันครับผม
ได้ข่าวว่าสั่งซาวระดับชาติมาเลยเนี่ยเสียงเสริง
ไม่อันนี้เดี๋ยวผมดำเนินเรื่องเองเดี๋ยวเอาให้สวยงาม
อ่า อ่า บอกไม่มี
พอดูได้
เชิญหมดทุกคน
ครับผมเชิญเชิญครับเชิญครับ
เชิญหมด เดี๋ยวออกออกออกสื่อใหญ่นะ
ทุกคนเชิญทุกคน
ครับผม
ไปไหมไปไหม
ไปดิครับไปไป
นี่นี่เมียนี่เมียสวยเมียสวย
เชิญ ครับผมครับผม
อีกคนไปไหนได้ล่ะหายไปไหนล่ะเออ
ผมก็เมียสวยเฮ้ย
เอ๊ ตอนนี้ด้านหลังนี่
ไม่ยังไม่มาครับยังไม่มา
ยังไม่มามาตอนจบงานแล้ว
ครับผม
นะครับก็ขอให้
เดี๋ยววันนั้นเรียนเชิญ
อ่าได้ได้ก็ขอให้ป๋าใบนี่อยู่ใน
ครับ
สนามนี่นานๆเลย
ครับผม
นะมาไปทุกสนาม
อายุยืนยืน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
นะครับ
ไปทุกสนาม
ครับ
ไปทุกสนาม
จะไปทุกสนาม
ครับ
นะ
วันเวลา
เดี๋ยว เดี๋ยวฝากฝากด้วย
ฝาก
แกแกจะเปิดสนามใหม่
ที่ไหนฮะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่อยู่
ที่ไหน
ยังเรายังหาที่อยู่ขอเวลาสักนิด
นานแล้ว
เดี๋ยวให้ได้ที่แล้วจะบอก
อย่านานนะ อย่านานยังไงก็
ครับ
Happy Birthday ล่วงหน้าแต่ถ้าจะไปนะผู้ชมครับวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับครับผม
เอาขอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้าท่านละนี่เปิดคู่กันท่านนี้โอ้
ครับ อ้าว อ่า
ย
อ่าอันนี้อะไรฮะ
อันนี้เจ็ดสองอ่าลาดปลาเค้าเจ็ดสองครับผม
ลาดประเขาลาดประเขา
เอาเลยเลยรามอินทราไป
ใช่
ถูกต้อง
อันนี้เปิดเปิดสนามนี้ครับ
นี่เจ้านี้
สหายเจ็ดสอง
ครับผม
ครับผม
เปิดแล้ว
ครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ชื่อชื่อ เสียงเรียงนามหน่อยฮะ
ท่านลือ
ครับแนะนำตัวหน่อยแนะนำ
ผมบุญลือครับบุญลือ
บุญเลยเจ็ด
ตัวหน่อย
ครับผม
สอง
ครับผม
ชื่อชื่อ
ไล่เขาที่โดนระเบิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับผมใช่
ใช่
อ๋อ
แต่ผมไม่ไอ้บุญลือไม่โดน
ไม่โดนรอดรอด
ครับโดนข้าง
รอดรอด
รักหมดเลยรักหมด
ๆคนดี
มีมีมีแข่งทุกวันไหนฮะฟังเลยครับ
คนดี ก็ซ้อมทุกวันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์
ครับผม
แล้ววันธรรมดา
เอาแล้ววันนี้มาทำไมอ่ะ
ก็มาก็
อ้าวก็มาช่วยกันไง
อ๋อการกุศลการกุศล
ครับ ครับครับใช่เราต้องมา
เล่นประเภทไหนบ้างครับ
ก็มีสามขันแล้วก็
สามขันที่อะไรสามขันที่อะไร
นับดอก นับดอก
สามขันมีไฮโลนะ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยสามขัน
เฮ้ยอาจารย์นี่สุดยอดที่หายเลยว่าเยี่ยม
เฮ้ย สามขันอะไร
สามขันนับดอกครับ
นับดอกสามขันแล้วก็
สี่ยก
ครับผม
สี่ยกแปดดอกครับผม
อ้าวท่านนั้น
อย่าสื่อสื่ออย่าอย่าไปอย่าไป
พี่รัน
ลีโอลีโอลีโอเก็บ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 เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนก็ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับผมมีซ้อมทุกวัน
รางวัลก็ตามตามนก
ครับผม
ตามนกนะ
ครับ
เอ่อ
สภาพ
ลาไปเขาเจ็ดสอง
ลาดพร้าวเจ็ดสอง
ครับผม
ชื่อสนามว่า
ของของพี่ของพี่
นี่เลยครับลาดประคาเจ็ดสอง
พี่ชื่ออะไร
สหายเจ็ดสอง
ครับผม
หาเจ็ดสอง
ครับผม
พี่กิตจะไปกัน
พี่พี่เจ้าของสนามชื่ออะไรเนี่ย
นะไปกัน นะ
บุญลือครับบุญลือ
บุญเลยฮะ
ลือคุณ
บุญลือ
บุญเลยเจ็ดสองนะครับ
บุญลือคุณบุญลือ
ครับผม ครับ
ยังไงเดี๋ยวตัดภาพเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนับดอกก่อนนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณล่วงหน้าครับครับ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับ สี่ยกแปดดอกยกชิง จะเริ่มทำการแข่งขัน ยกชิงแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาตะกี้นี้เป็นคนเด่นคนดังนะตอนนี้คนเก่าคนแก่ครับนะอยู่ในวงการที่มานานพี่ออสหัวเราะ นะพี่บัตรเพื่อนเพครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างๆคนหล่อนี่เป็น
อ๋อนี่
วิทย์เพื่อนเพนกเจ้าของ
วิทย์เพื่อนเพครับ
พี่เพื่อนเพมาด้วยกัน
นกเพชรเจ้าของนกเพชรนินครับ
มาจากครับ เจ้าของรถเพชรนินครับ
อ๋อ เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่า
ครับผม
นี่ออกออกสื่อไปเยอะตั้งแต่แจกบานาน่านะ
ครับผม
ใช่
แล้วก็ไปกลุ่มตรงนู้นคนนี้ไป
สุดยอด ครับผมครับ
วันนี้มาเป็นไงสบายใจไหม
ดี
ก็สบายใจวันนี้งานบุญด้วยครับ
นะ
ครับผม
ติดกี่นกฮะ
ก็วันนี้มาทำบุญนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนง่ายไปยักไปยักเราไปยักเรานี่
วันนี้ วันนี้มาทำบุญ
นี่เข้ามาสามคนนี้ผมรู้สึกผมดีขึ้นมากเลย อันนี้อีกคนหนึ่งนี่จะมีรายการอะไรมาเสริมไหมครับ
อ๋อนี่จะมาคุยกับพี่กิตว่าไอ้วันที่สิบรัฐธรรมนูญพี่รันฝากมา
อ่า
รันหนองจอกบุรพา
ครับ อ่าครับผมอ่าวันที่สิบใช่ไหมฮะวันธรรมนูญอ่าปี
ครับผม ปีนี้ครับ
ปีนี้ใช่ไหมฮะวันที่สิบเดือนไหนเนี่ย
เดือนเดือนธันวาครับ
ธันวาอีก
วันละ
รัฐธรรมนูญพอดีเลยพี่
วันที่สิบอาจารย์วันที่สิบวันรัฐธรรมนูญ
อ๋ออีกอีกวันธันวาอีกสองเดือนอีกสองเดือนนะอีกสองเดือนรายการเป็นไงฮะรายการเป็นไงบ้างครับ
ครับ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  ก็เนี่ยดูตามนี้เลยครับไอตัวสองพันห้ารับ
ก็ดูไงก็อ่านให้ฟังมันมองไม่เห็นกล้องเออ
รับสี่สิบแปดนกนะครับทั้งสองรายการรายการแรกก็มาราธอนห้าขัน
อ่า อ่า อ่า
หัวหมื่นสองหมื่นหมื่น
โอ้เยอะเยอะ
แล้วที่เก้าถึงที่สิบก็หมื่นหนึ่งหมดนะครับ
อ่าอะไรกันรายการที่สองคือ
ก็เหมือนกันครับหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมดเป็นสี่ยกแปดดอก
ลงทะเบียนสองพันห้า
ครับผม
ถ้าว่างเชิญอาจารย์ด้วยดีกว่า
ครับครับที่ไหนนะฮะ
กล้าร่มเกล้าครับร่มเกล้ามีนบุรี
ไป
ขอเชิญอาจารย์และขอเชิญมือกล้องด้วยครับ
ไม่ พี่กิตด้วยพี่กิตด้วยนะ
พี่เกดด้วยเออ
ถ้าไปไม่ถูกเหมาแท็กซี่นำหน้าได้ไหม
ไปนอนบ้านผมเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้าต่อกันที่บอกว่าส่งแชร์ ที่บอกว่าส่งมาส่งแชร์เลยนะก็
เอาไว้พี่กิตด้วยเดี๋ยวผมไปเคลียร์นก
ต้องแชร์งานบุญอาจารย์งานบุญโอเคครับ
ได้บุญทั่วหน้าเนาะ
ครับ
ครับ
ได้
ครับครับสวัสดี
ผมครับ
หัวเราะได้พูดเนาะ
ครับสวัสดีสวัสดี
ถ้าแกว่าง
นะครับครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ให้แกไป
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปแนะนำร้านค้ามีร้านหนึ่งนะดูดีมากเลยขายแพงที่สุดที่นี่
ครับ
ดีที่สุดนะน่ารักที่สุดเดี๋ยวมาครับพี่กิตพาผมมา
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่มนอันนี้พี่มน
ค่ะ
พี่มนเลยนะ
พี่มนต์ทั้งสองค่ะ
มนมนทุ่งสงนะฮะอยู่เหนือใช่ไหมฮะทุ่งสงเนี่ย
ค่ะ หยุดค่ะแหวใจเย็นๆอยู่ใต้ค่ะ อยู่ใต้ค่ะ
อยู่ใต้นะร้านนี้เป็นร้านที่
อ๋ออ๋อตรงครู
ทุ่งครุใช่ไหมอยู่ทุ่งครุ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่เกิดมาจากสนามพุนศรีแล้วเกิดพร้อมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพี่อ้อยคนตอนนี้พี่อ้อยหนีไปได้เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แกไม่แกไม่ชอบกง
ใช่ใช่
วันนี้อาหารเป็นไงบ้างดูนี้ช่วงนี้เนาะสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้ยังขายได้ดี
ขายดีค่ะ ขายดี ขายดี ค่ะค่ะ
แล้วก็กง
ขายดีก็ออกสองใบแล้วค่ะ
กงนี่ถือไปเป็นไฮไลท์นะนะเพราะว่าทำเอง
ค่ะ ค่ะสั่งค่ะ
ขายเอง ราคา
ราคามิตรภาพค่ะ ถูกถูกถูกค่ะ
ถูกเนาะเนาะ
ถูกไม่แพงค่ะ
เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ได้รับต่านหน้ามาก็คือมีไม้ปุ่มนะฮะ
ทำทำทำเองขายเอง
มีมีไม้ปุ่มแล้วมีไม้อะไรฮะ
ไม้ประดู่แล้วก็ ไม้พยงอาจารย์ชินซื้อไปแล้วหนึ่งใบค่ะ
ผมผมซื้อไปแล้ว
ค่ะ
ถ้าทำไมถึงนิยมสิบสามซี่ครับ
อ๋อเพราะว่าตอนนี้โซนนับดอกอะค่ะ ใช้แต่เล็กๆค่ะ ไม่ใช้ใหญ่ค่ะไม่ใช้สิบห้าถ้าเป็นค่ะ
อืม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  ใช่ไหม ครับแล้วก็พวกอาหารตอนนี้มีอะไรดูดูดีๆไหมฮะ
ก็มีขายดีทุกอย่างก็คือโฮย่าตระกูลคูโรดอะไรพวกนั้นนะคะมีคลาสสิก้าผู้เฒ่า
อ่าครับ อ่า ครับ อ๋อแล้วตอนนี้เป็นไงเศรษฐกิจช่วงนี้
ก็มันจะ
สนามนก
มันจะจะเงียบแต่แต่สนามนกอยู่ได้
อยู่ได้เนาะคืออยู่กันแบบเป็นเพื่อนๆน้องๆนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
น้ำเนิ้มขายดีนะ
ค่ะขายดีค่ะ
ตอนนี้เราเราเราจะไม่แพ้ตรงนี้นะเพราะว่าของดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็วันนี้ขอให้ขายหมดเลยนะกงเกินขายหมดเลยนะครับพี่มนครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะขอบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมไปแล้วตัดเข้าสู่สนามต่อครับ
ลักมีดกรีดยางก่อนเดินทางไปสวนยางกัน ฟังเสียงนกกรงหัวจุบจิบเนตกาแฟทรีอินวัน ร้อยที่เอินรำพัน
เข้มย่างแรง บนดามควานย่านนี้มีประเพณี นุกนุก เลี้ยงนกกรงหัวจุกฟังเสียงและประชันขันแข่ง ศาสนาใช่จะมาเป็นเส้นขีดแบ่ง เลือดใต้ยังคนแดงเข้มแรงเหมือนเนสกาแฟ กรีดยางให้แซดซอยปาล์มให้แซดเก็บลงกองเม็ดแล้วคอยมาแล นกกรงหัวจุกแข้งเพื่อสนุกเพื่อความพันพุกลูกใต้พันแท้ ไม่ว่าชนะหรือแพ้ ก็เนสกาแฟ ทรีนวัน